มีคุยอะไรกันก่อนยุบสภาไหมคะว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกันว่าถ้ายุบสภาก็จะต้องบอกกัน
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนายกก็ประกาศดังๆในที่ประชุมครม.ว่าจะยุบเดือนนี้เดือนนี้ก็เป็นที่ทราบตามที่ปรากฏเป็นข่าวแต่ถ้าถึงขั้นว่าเราจะมาจับขั้วกันตั้งรัฐบาลพรรคโน้นพรรคนี้ประชาธิปัตย์ยังครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านเจ้าค่ะมีบางพรรคเขาบอกถ้าได้เป็นนะจะไม่เอาพรรคนี้ไม่เอาพรรคนี้อย่างนั้นอย่างนี้ประชาธิปัตย์มีประกาศไหมคะจะไม่รวมกับใครหรือยังไงคะ
ไม่ครับ เราไม่ต้องการไปด้อยค่าพรรคไหน เราเดินหน้าตามวิถีทางของเราทำอย่างไรให้ประชาชนมาเลือกเราให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เราก็ประกาศว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีสามารถรวมเสียงข้างมากตั้งรัฐบาลได้เราจะทำอะไรให้ประชาชนผมคิดว่านี่คือทิศทางที่ประชาธิปัตย์เดินแล้วก็เดินอยู่เดี๋ยวนี้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเกิดมีคนเขาเข้าใจว่าอ้าวเราไม่ตอบอย่างชัดเจนว่าเราจะไม่เอาข้างโน้นไม่เอาข้างนี้เหมือนเราไม่มีจุดยืนหรือเปล่าคะ
ครับ มีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
จุดยืนเราชัดเจน 1. ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบอบอื่นไม่เอา
ค่ะ
2. ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแก้ได้แต่ต้องไม่แตะหมวด1หมวด2 เพราะว่าหมวด1ว่าด้วยความเป็นรัฐของประเทศไทยคือต้องเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2. หมวด2เราไม่แตะเพราะเป็นหมวดว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อ3มาตรา112ประชาธิปัตย์ไม่เลิก
ค่ะ
จุดยืนชัดยิ่งกว่าชัดครับนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเดินหน้าแล้ว3
ค่ะ
4 5ประชาธิปไตยไม่โกงอย่างที่ผมเรียนแล้วก็นโยบายของพรรคทุกนโยบายที่เราประกาศไปทำได้ตกผลึกแล้วทำมาจากประสบการณ์และทำจากคิดจากทำจากสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ให้ปรากฏเห็นได้จริงนะครับ
ค่ะ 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 โอเคถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าท่านได้เข้าไปนี่ท่านก็สามารถร่วมได้กับทุกพรรคที่มีนโยบายตรงกับพรรคเรา
ก็ต้องดูนโยบายเป็นหลักแล้วก็ต้องดูจุดยืนทางการเมืองแต่ไม่ขอพูดวันนี้เราเคยพูดไปแล้วคราวที่แล้วอาจารย์นะว่าเราไม่เอาคนนั้นและไม่เอาคนนี้สุดท้ายประชาชนบอกว่า
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นมันต้องเอาสักคนหนึ่งระหว่างสองคนนี้ถ้าประชาธิปัตย์บอกไม่เอาใครเลยเขาก็ขอเว้นวรรคเราไปก่อน
งั้นอย่างนี้คราวนี้เราก็ไม่พูดดีกว่าไหม
เราก็มีประสบการณ์ ครั้งนี้เราก็บอกว่าเราก็ขอขายความเป็นเรา
อืม
ช่วยเลือกเราให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เราจะทำอะไรให้บ้านเมืองบ้างทำอะไรประเทศบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ให้รอผลการเลือกตั้งให้ประชาชนตอบก่อนไม่ใช่เราไปตอบก่อนประชาชน
ค่ะถ้าสมมติคราวหน้าท่านได้กลับเข้ามาอีกสวยๆเลยท่านจะนั่งกระทรวงไหนอีกคะกระทรวงเดิมไหม
ยังอาจารย์ครับ
ยัง
ทุกอย่างมันอยู่ที่ผลการเลือกตั้งจริงๆว่าพรรคไหนเขาได้เท่าไหร่แล้วก็ถ้าเราเป็นแกนตั้งรัฐบาลสมมุติว่าเราเกิดได้เยอะขึ้นมาแล้วเราสามารถรวมเสียงข้างมากตั้งรัฐบาลได้เราก็ต้องมานั่งดูว่ากระทรวงไหนที่เราจำเป็นจะต้องดูกระทรวงไหนที่พรรคร่วมเขาควรจะเอาไปดูหรือถ้าเรา
ค่ะ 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 ค่ะ